จากนี้คือเกินแห่งไม่เป็นเพราะว่าเฮาไว้ใจคนง่ายเกินไป
เออถ้าจะแม่นนะ
ถ้าเฮาโตดว่า จ้านี่ทำคุณกับไผ่ตึงบ่ขึ้น เฮาก็จะจำแบบนี้ไปตลอด และต่อไปเฮาจะบ่อยากทำดีกับไผ่ละ และการขึ้นที่บ่ช่วยหยังใช่ไหม
ครับ
จากนี้คือเกิดใหม่ว่าเป็นเพราะเฮานี่ใจดีเกินไป
เออถ้าแต่
เชื่อคนง่ายเกินไปไว้ใจคนง่ายเกินไปโดยเฉพาะคนเมืองเฮานะพระอาจารย์ก็เป็น นะ
เจอคนง่าย
พระอาจารย์ก็เจอเนี่ยพระอาจารย์อยู่เนี่ยมีฮันเตือนหนึ่งมันก็เข้ามาหามากราบพระอาจารย์พระอาจารย์รถผมติดอยู่ปากซอยนี่ขำขี้เปอะลมอยู่ฮั่นน่ะเขายกจะได้กับบอกออก เนี่ยยังไงเดี๋ยวเนี่ย แล้วผมก็ไปติดต่ออูคือเขามาลากเขาว่าต้องใช้เงิน 5,000 น่ะซ่อมนะ แล้วเดี๋ยวนี้ผมปิ๊กจังไม่บัดได้เลยแล้วมันอู้กับเมืองแบบพระอาจารย์น่ะ
ครับ
ผมขอยืมกัน ยืมสัก 5,000 แล้วพรุ่งนี้ผมจะมานี่นำบัตรผมนะผมเป็นเจ้าของนะเนี่ยอาจารย์พอกันเนี่ยกิจการผมอะ
ครับ
นะเราก็รับนำบัตรไว้แล้วก็เรียกมัคคนายกมาเอาเงินวัดให้เขายืม 5,000 นะเขาบอกพรุ่งนี้เขามาเลยครับเพราะเขาอยู่เนี่ยอยู่เชียงใหม่เนี่ย ให้ไป 5,000 ไปยกรถนะค่ายกรถ ป่านนี้มันยังไม่กลับมาเลย
<laughs>
มันลืมแล้วก็
แล้วพระอาจารย์เฮือละออนออกไปตัวพอติดปากซอยเนี่ยว่ารถมันขำอ่ะหมีก็บ่มี
โอ้โหกับเงินวัดยังกล้านะพระอาจารย์นะ
ไม่มี
เออ
เออนะ
ลูกหันเลยยังตั้งห้านมาพระอาจารย์เลิกใจดีเลย
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยแม่ดูดิ
แต่เจ้าก็ไทยเป็นอย่างพระอาจารย์อย่างใจดีล้ำไปไปไหนก็อันนี้ก็ใจดีล้ำไปเปื่อนขออย่างฮือหมด
โดนอ่ะแม่ นั่นเนาะนั่นเนาะ
สตางค์มีปันกะโจกคือเปิ่นตึงปัน
ขอแฟนกับบริจาคเหรอ
เออขออย่างก็ฮือหมดเนี่ยถ้าย้อนว่าใจดีล้ำไปบัดใจว่าอัน
แม่เนาะแม่น่ะ
บัดใจว่าอันทำบุญคนมาขึ้น
บ่ใจทำคุณคนบ่ขึ้นบ่ใจละบ่ใจเขาใจดีเกินไป
ใจดี
แต่ต้องขอบคุณเขานะที่เขาสอนเขานะ
แม่น
มาเดี๋ยวนี้พระอาจารย์ถือว่าพระอาจารย์ลงทะเบียนเฮียนวิชาอย่างกับว่าวิชาข้าโง่แล้วกันเนาะ พระอาจารย์ลงทะเบียนไปนะ <laughs> หนึ่งหน่วยกิต 5,000 บาท ฉลาดต้องมาเดี๋ยวนี้ไผ่จะมาจู้เอาสตังค์มันได้ นะพระอาจารย์เช็คทุกอย่างเลย เตือเจ้าบ้านเจ้าจองให้หุยแผ่นดินไหวนะข้าเจ้าบ้านข้าเจ้าปังเหี่ยมัดละนะท่านวอต้องช่วยอาจารย์เฉลิมชัยต้องช่วยนะข้าวสารกับบะหมี่อาจารย์บอกเดี๋ยวก่อนส่งคนไปพอ บ้านยังอยู่ครบ
ครับ
อ๋อ
ไม่พังแค่กระเบื้องหล่นมา10 แผ่น มาขอความช่วยเหลือ 30,000นะ
โห
ตอนนี้เลิกเลยทั้งอาตมาทั้งอาจารย์เฉลิมชัยที่เราตั้งกองทุนช่วยแผ่นดินไหวนะใครมาขอส่งทีมงานลงสำรวจหมด
ครับ
เนี่ย มันเยอะแยะเหลือเกินมนุษย์เราเนี่ย แล้วมันมีอย่างนี้ทุกหนทุกแห่งนะโลกนะ เป็นอย่างนี้หมดเลย ของพระอาจารย์เนี่ยเจอถ่ายรูปคู่กับเรารูปเดียวนะ
ครับ
ยังเอาไปหากินถึงเมืองนอกโน่น
โอ้
หลังๆมาใครจะมาถ่ายรูปด้วยก็ต้องหลายๆกล้อง
ครับ
เพื่อเป็นสักขีพยานว่าไม่ได้มีเขาอยู่คนเดียว ช่วยๆกัน เนี่ยลูกถ้าลูกโทษว่าทำคุณคนบ่ขึ้นนะลูกจะบ่แก้ตัวติดตัวเก่าใช่ไหมลูก
ครับ
เราจะไปโทษคนนอกว่าเขาไม่ดีเขาไม่ดีเราทำคุณกับเขาไม่ขึ้นเขาไม่รู้บุญไม่รู้คุณ แล้วมันช่วยอะไรการโทษคนอื่น การกล่าวโทษคนอื่นจะไม่ช่วยอะไร ย้อนกลับมาพิจารณาข้างในของตัวเราว่าเราพร่องตรงไหนถ้าพบแก้ที่เรา
ครับ
นะแล้วเริ่มจากตรงนั้น
พระอาจารย์แต่เราจะแยกแยะยังไงระหว่างเรียกว่าระมัดระวังแล้วก็ไม่เชื่อคนง่ายเกินไปกับการเป็นคนใจดำอะพระอาจารย์คือสมมติว่าเพื่อนมาขอความช่วยเหลือเราแล้วเราเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นดาราด้วยอย่างเงี้ยเราเกิดไม่ให้ขึ้นมาเขาก็บอกว่า
แม่นพ่อปะบ่อย
ก็ง่ายๆก็เหมือนที่พระอาจารย์ไงพระอาจารย์ก็ส่งทีมไปสำรวจหมด
ก็อย่างเงี้ย
เราก็ใช้วิธีซิว่าเอาแล้วมาบอกว่าเราว่าอยู่บ้านนั้นอยู่บ้านนี้แล้วก็ขอดูหน่อยว่าเป็นยังไง พูดตรงๆนะตามภาษาล้านนานะมีหัวนอนปลายตีนก็ อีแม่ต้องสำรวจขนาดนี้เลยอ่ะคนนี้มาคบกับลูกอ่ะมันบอกว่ามันทำงานอ่ะมันเป็นเจ้าของกิจการแม่ต้องสำรวจเลยว่ามันแต้ก็ ใช่ไหม
ครับ
เพราะเวลาเขาเข้ามามันช่วงโปรโมชั่นใช่ไหมเขาจะนำเสนอภาพลักษณ์ที่ยอดเยี่ยม ให้เราใช่ไหม
อย่างเพื่อนบางคนนี่นะคะพระอาจารย์อย่าง ไปกินข้าวอ่ะมึงเลี้ยงแหละกินเลี้ยงแหละ
เออ
อันเปลี่ยนดาราสตางค์นักละห้าก่อน
นั่นนะกะ
อีเหี้ยกู้มือก็ตายกันลูกจะได้อันพิมพ์แบงค์คนเดียวได้หรอไอ้ก็ว่า
นั่นนะกะ
ว่าติเศษบ่จ้าง
ก็คนเมืองเขามานึงหูผมนะ
ครับ
มันมาสไตล์เดียวกันเลย
เนี่ย
ชื่อเสียงก็มากกว่าต้นทุนทางสังคมก็สูงกว่าแล้วให้พวกเรามาเลี้ยงเนี่ยนะ
เออ เออ
ไอเราก็ฟูสิ <laughs> มันหลอกเอาตังค์เรายังไม่รู้อีก
มาใจบางทีแบบกับเพื่อนมันบ่มีเนี่ยบ่มีงานเตื้ออี
<laughs> ใช่ไหม
เออก็มาอู้อย่าง
แน่
แต่มันก็ควรจะไม่มีแค่ครั้งสองครั้งก็พอถ้ามันไม่มีมาเป็นปีแล้วเนี่ยหนูต้องคิด
เงี้ยตลอด
อ่า
ก็มันอาจจะแบบมีงานแต่แต่ก็ได้
กันเนี่ย
แม่นก็
ท่านอย่างนั้นเราก็เป็นพระเวสสันดรต่อไป
ก็ยังใจดีอยู่
<laughs> ใช่ไหม
แต่นะกะ
คือบางทีนะบางคนเห็นว่าเราง่าย
ครับ
เขาก็คิดว่าเฮ้ยตรงนี้เมื่อไหร่เมื่อนั้นน่ะเปิดปุ๊บติดปั๊บอ่ะ
ใช่
ถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บเขาก็จะบอกต่อบอกต่อบอกต่อแล้วเรากลายเป็นจุดอ่อนเลยลูก
ถ้าจะอันถ้าเกิดว่าพอปกติเฮาฮื้อมันก็เจ้าแล้วก็พอเปิ้นขอแหมเฮาเออมาฮื้อล่ะเปิ้นจะบอกว่าอันอย่างเนี่ยเปลี่ยนไปอีแน่
เขาต้องบอกกับเขาเลยว่าสู่เขาอย่ามากินก็หาตลอดเลยนี่บ่ละอายแก่ใจพ่อง ตู้เจ้านะเวลาเอาเยอะมันอย่างไปถวายเปิ้นยังปั่นปอนเฮ้ออันนี้อย่าบ่ฮื้อสักยังกินย้อนเฮาตลอด
อืม
เปื่อนบางคนเฮาต้องซัดมันแห้งๆถ้านะที่ถ้าหนูเป็นพระเวสสันดรตลอดนะ
แต่นะ
พอเวสัน
เขาจะหากินกันหนูเปิ้นห้องว่าปลาเลาะกิน ตัดได้ง่ายก็เอาฮะนะอ่อนไหนแตงแข็งไหนก็เว้น หันเฮาอ่อนน่ะ
เออแต่ขอเลยก็ฮือแม่น
แม่ ว่า หันเฮาอ่อนน่ะเปิ้นกำเมืองเปิ้นว่าอ่อนไหนแตงแข็งไหนเว้นอ่ะ หันมาโลกเฮาอ่อนใจดีมันก็เอาตึกเต็กอ่ะเนี่ยเอาได้มันก็เอาตึกเต็กอ่ะบางคนมันหันแก่ตัวนะ
ครับผม
หนูรู้ไหม คนที่เขามีการศึกษาดีนะ เขาจะรบกวนเพื่อนเต็มที่ก็ครั้งสองครั้ง จากนั้นเขาจะมีความละอายแก่ใจ ถ้ามันไม่ละอายแก่ใจมันขอกินกับเราตลอดชาติหนูจะไปเสียดายเพื่อนพันนี้ นะเขาเรียกว่าไม่มีสามัญสำนึกพื้นฐาน เรื่องตื้นๆในสังคมยังไม่รู้เลยอย่างนี้ต้องทิ้ง นะถ้าเราเจอดีไปตลอดมันก็กินกับเราไปตลอดชาติแล้วดูดีกว่าที่เราจะได้เงินได้ทองมาแต่ละบาทอะ
ครับ
เงินมันหายากจะตายในวงการใช่ไหม หนูดูสิ ของหนูมีคลื่นลูกใหม่มากี่คนแล้วเนี่ย ฉะนั้นเงินมันไม่ได้หาง่ายนะ กว่าจะมีหนังมีละเมงละครแต่ละเรื่องกว่าจะเดินแบบแต่ละครั้ง อุ้ยแย่งกันเนาะ ทุกวันนี้แต่ละช่องก็ผลิตซุปเปอร์สตาร์ออกมาแข่งกัน
สู้กันหูดับตับไหมอ่ะ
สู้กันหูดับตับไม่สารพัดเปิดโน่นเปิดนี่จนจะไม่ใส่อะไรแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> มันแย่งงานกันนะใช่ไหม
ฟังรู้เรื่อง
ครับผม
เดี๋ยวนี้มันอลางชางหมดแล้วเนี่ย
ครับ
เพื่อได้งานชิ้นหนึ่งอะได้มาแล้วเงินทองแทบล้มแทบตายกว่าฉันจะได้มาใช่ไหมแล้วนี่มากินฟรีกับเราเนี่ย มันง่ายไปไหม ครั้งสองครั้งพอรับได้แต่ถ้าตลอดปีตลอดชาติหนูเลิกใจดีได้
ครับคือเราปฏิเสธก็ไม่ได้แปลว่าเราคนใจดำแต่ว่าเราใช้เหตุผล
ถูกต้อง คือเรื่องบางเรื่องปฏิเสธแล้วดี
ครับ
เรื่องบางเรื่องปฏิเสธแล้วไม่ดี ต้องดูกาลเทศะนะลูกนะ
อ่ะคุณหญิงเป็นยังไงบ้างวันนี้ได้สนทนาธรรมกับพระอาจารย์วอนานเลย
ค่ะ
ได้รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ทุกอย่างเลย
ก็เป็นการสนทนาธรรมที่แบบว่าไม่น่าเบื่อคือ
น่าสนุกนะฮะ
สนุกเป็นการสนทนาธรรมที่สนุกสนานซึ่งวัยรุ่นในปัจจุบันอะไรเงี้ยค่ะบางทีก็แบบไม่ค่อยชอบเข้าวัดเข้าวาอะไรเงี้ยบางทีแบบเพราะว่าอาจจะแบบติดภาพเก่าๆเอ้ยเข้าไปวัดต้องแบบนั่งสวดมนต์นานๆยาวๆคือเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว
ครับ ครับ
อินเทอร์เน็ตแบบทุกอย่างทันสมัยแถมไม่พอพระอาจารย์บางคนโอ้โหจบแบบเมืองนอกเมืองนาโอ้โหสุดยอดคือเข้ามาสนทนาธรรมกับท่านอาจารย์คือจะบอกว่าคือพระเนี่ยเป็นอะไรที่แบบคนเขาหาได้ง่ายที่สุดแล้วคนก็จะแบบมีเรื่องเยอะแยะมากมายมาแชร์มาแบบมาขอธรรมะจากท่านอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องที่เรามาเล่าให้ท่านฟังเนี่ยก็เป็นเรื่องที่แบบไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่ๆหรอก
อืม
เป็นเรื่องที่แบบเคยมีอยู่แล้วดังนั้นคือท่านมีประสบการณ์ฟังมาจากหลายๆที่ท่านก็จะมีแบบอะไรข้อคิดดีๆใหม่ๆมาเสนอแนะแนวแนะนำให้แบบน้องๆเยาวชนได้ดีแน่นอนอะไรเงี้ยค่ะก็
อืม อืม คือไปปรับใช้ในชีวิตเรา
ใช่ปรับใช้ในชีวิตประจำวันก็แบบอยากจะฝากไว้ด้วยแบบแบบถ้าใครเครียดๆหรืออะไรเงี้ยเข้าหาวัดก็เป็นทางเลือกหนึ่ง
ครับ แล้วตัวคุณเองล่ะแบบตอนนี้เรื่องการคบเพื่อนหรือว่าเรื่องการใช้ชีวิตในฐานะนักแสดงอิสระตอนนี้คือได้รับบทเรียนอะไรที่จะนำไปปรับใช้ในชีวิตตัวเองไหมฮะ
ก็จริงๆก็ได้หลายแง่คิดนะคะก็คืออย่างเบื้องต้นเลยเราก็แบบไม่ต้องไปมองใครไกลแบบไกลๆตัวแหละก็ต้องมองที่แบบตัวเราเองก่อนว่าแบบเฮ้ยจุดข้อเสียเราอยู่ตรงไหนจุดบกพร่องของเราคือแบบไหนแล้วเราก็เอาคำสอนของท่านอาจารย์เนี่ยมาปรับประยุกต์เอาอะไรเงี้ยคิดว่าแบบแต่ถ้าเกิดว่าเราทำได้มันจะเป็นผลดีของเราในอนาคตอะไรเงี้ยค่ะก็ลองใช้ดู
ครับผม ครับ ครับ
เราต้องเป็นคนสามมิติ คนสามมิติหมายความว่าไง คือคนที่รายล้อมตัวเราอยู่มันต้องมีสามระดับหม้อมันมั่นคงเพราะก้อนเส้ามันมีสามก้อน ชีวิตคนเราจะมั่นคงมันก็ต้องมีสามเส้าแห่งความสัมพันธ์นะลูก